สวัสดีค่ะเภสัชก๊อฟนะคะ วันนี้ก๊อฟจะขอมาเป็นตัวแทนของวัยทำงานอายุ สามสิบ บวกนะคะ ในการที่เราจะเริ่มต้นดูแลภูมิต้านทานของเราให้แข็งแรงนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวัย สามสิบ บวกเนี่ยถ้าเราสังเกตตัวเราเองเนาะ สามสิบ ถึงช่วง สี่สิบห้า ปีช่วงนี้เนี่ยจะเป็นวัยที่เราเนี่ยทำงานหนักเราลงทุนเราเครียดกับที่ทำงานเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วนะคะ นอกจากเราจะทำงานหนักเครียดแล้วนะคะ เรายังมีการปาร์ตี้ด้วยนะคะ ใครบอกว่าไม่ปาร์ตี้นะคะนี่ไม่จริงนะคะเราไปข้างนอกสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ก็คือการที่เราจะเสี่ยงได้รับสารพิษจากพวกควันบุหรี่แอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ รวมถึงการนอนดึกนะคะขาดการพักผ่อนที่เพียงพอ ซึ่งเราจะเห็นว่าพฤติกรรมเหล่านี้ถึงแม้ว่าเราจะแข็งแรงก็จริงนะคะ แต่ว่าเราเป็นพฤติกรรมที่เราเสี่ยงต่อการได้รับสารพิษอนุมูลอิสระทั้งสิ้น ไม่ว่าจะมาจากความเครียดในที่ทำงานนะคะ หรือว่าจากการที่เราไปปาร์ตี้สังสรรค์นั่นเอง แต่ปัญหาของคนกลุ่มนี้ค่ะ หลายๆท่านเป็นนะคะ ตัวก๊อฟเองก็เป็นเหมือนกัน คือเราไม่ได้ตระหนักที่เราจะเริ่มดูแลสุขภาพ เพราะว่าเราไม่เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น เราไม่เห็นอาการต่างๆ เหมือนคนอายุเยอะๆ ที่อาจจะเสี่ยงติดเชื้อได้ง่าย แต่เรายังเห็นว่าเราสุขภาพแข็งแรงอยู่ ดังนั้นทำไมจะต้องเริ่มดูแล แต่จะบอกเลยนะคะว่าถ้าเราไม่เริ่มดูแลนะคะ สารพิษที่มันสะสมเยอะๆเยอะๆไปเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนว่าพอเราก้าวอายุเยอะขึ้น เราจะโทรมกว่าคนอื่นได้รวดเร็วทันทีนะคะ และเชื้อโรคนะคะ เวลามันจะติดเชื้อที่ใครนะคะ มันไม่ได้เลือกที่เพศ ไม่ได้เลือกที่หน้าตา ไม่ได้เลือกที่อายุนะคะ คือถ้าคุณมีภูมิต้านทานที่อ่อนแอ ไม่ว่าจากการที่อนุมูลอิสระมาทำร้ายภูมิต้านทานของคุณเนี่ย มันก็ทำให้คุณภูมิอ่อนแอ แล้วสุดท้ายคุณก็จะเสี่ยงติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดคือการเสริมภูมิต้านทานของเราให้แข็งแรงสม่ำเสมอตั้งแต่วันนี้ เพราะว่าภูมิต้านทานเนี่ยมันคือวัคซีนที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายเรานะคะ ดังนั้นอยากจะให้ทุกๆท่านที่ฟังอยู่นะคะ มาเริ่มปรับนิสัยนะคะ มีนิสัยในการรักการดูแลสุขภาพตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ สิ่งที่เราทำได้ ถ้าเรามีความเครียดจากที่ทำงานนะคะ เราพยายามจัดการความเครียด ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ ที่มันจะช่วยในการสร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าสร้างสารแห่งความสุขเนาะ ทำให้เราแบบ เอ่อ มีความเครียดที่ลดลงนะคะ รวมถึงเวลาเราไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์อย่างเงี้ย ก็พยายามทานแต่พอประมาณ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการกิน อันนี้สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ บางคนไปปาร์ตี้หนักๆเนี่ยยิ่งต้องดูแลสุขภาพ หรือคนที่มีความเครียดเยอะๆ ก็ต้องยิ่งดูแลสุขภาพ หลายคนพักผ่อนไม่เพียงพอง่วงนอน เราก็จะอัดกาแฟเข้าไปนะคะ พวกนี้เชื่อว่าหลายๆคนเป็นแบบนี้ แต่ว่าการทำแบบนี้มันได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ สิ่งที่ท่านอาจจะลืมคิดถึงไปคือการเลือกตั้งแต่การกินที่ดีไม่ว่าจะเป็นสารที่ดีจากพวกผักผลไม้ต่างๆนะคะ ที่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะมาช่วยลดสารพิษจากไลฟ์สไตล์ของคุณในแต่ละวันนะคะ ซึ่งสารพวกนี้เขาเรียกว่ามันเป็นสารดีๆ ที่มันจะอยู่ในพวกพืชตระกูลเบอร์รี่ผลไม้สีเข้มๆนะคะ ท่านสามารถเลือกกินได้เพื่อเสริมสิ่งดีๆให้กับร่างกายของเรา แล้วก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงพร้อมลุยในทุกๆวันค่ะ